สวัสดีเหล่า baby lovely และผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับ pubg New State เอาตรงๆก็อยากจะเล่นมาตั้งนานแล้วล่ะครับ แต่ว่านะนั่นนะ <laughs> ก็อยากจะทำตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เกมมันเปิดออกมาแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยทำไมกูเพิ่งมาทำวะ Hello guys Hello Hello เฮียแม่งโยกตามด้วย ขอบคุณ donate ด้วยนะครับ ที่ช่วยส่งกันมาตอน live stream สดนะนะ ไม่ว่ามันอาจจะขึ้นบ้างหรือไม่ขึ้นบ้างก็ช่างมันเถอะครับ เป็นที่โปรแกรมมันเน่าอ่ะเออ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เอามาขึ้นให้ตรงนี้นะ ใครสนใจอยากจะบริจาคบ้างก็ตามเลขบัญชีนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาขึ้นให้ในคลิปต่อๆไปที่ทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามทีรอดู donate ของตัวเองได้เลยครับฮึบ ลงน้ำให้มันเย็นชื่นใจ สุขศิวิไลในเดือนเมษายน ดูบรรยากาศใต้น้ำนี่ขนาดแบบแค่ใต้น้ำนะ โอ้ ภาพอย่างสวยอะนี่แหละนี่ขนาดแบบไม่ได้ใช้การ์ด capture ในการอัดนะเว้ย และปรับภาพกลางด้วยเออไม่ได้ปรับสุดถ้าปรับสุดสูงแบบมันสวยกว่าเนี้ยเออผมก็ปรับสุดเขาเรียกว่าไงวะผมก็ปรับสุดเล่นแล้วนะแต่ว่าเออนั่นแหละมันก็ไม่ได้ลื่นอย่างที่คิดอะเออ iPad ผมก็ไม่ก็ไม่ไหวนะเอาง่ายๆคือปรับกลางแล้วมันลื่นผมก็เลยปรับกลางแค่นั้นแหละเออคือ pubg New State เนี่ยมันจะเซตอยู่ในปีแบบสองพันห้าสิบเอ็ดนะเพราะฉะนั้นผมอยากจะลงไปดูตรง ที่เราคุ้นเคยอย่างที่สุดอย่างสคูกันนะครับผมสคูโพจิงกิอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวลองที่สคูกันก่อนว่าปีสองพันห้าสิบเอ็ด มันจะเป็นอย่างไรกันนะ ฮิฮิและเพราะเลขที่ลงท้ายด้วยห้าสิบเอ็ดนี่แหละจึงทำให้ผมสนใจในเกมนี้อย่างที่สุดเพราะมันคือเลขโปรดของผมวะนะอ่า โอ้โหดูดิการกางร่มแบบเวอร์ชั่น พี ซี นี่แหละคือสิ่งที่ข้าใฝ่ฝัน เดี๋ยว landing ตรงหลังคานี่เลยแล้วกันเขาเรียกว่าอะไรอะดาดฟ้าดิดาดฟ้า อุ้ยแต่เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีทางลงที่ผ่านที่ผ่านละเย้ย โอ้โหเกือบไปซะแล้วดีนะตาเราดีพอไอ้บ้าบอเอ้ย นั่นดูมุมมอง เอฟ พี เอส ช็อตนี้ เชดดูท่าเก็บของกันแบบอย่างผิวเลยอะไม่ได้ดูด้วยนะว่าของมีอะไรบ้างเออวิ่งไปงั้นอะ <laughs> ดูแค่แอนิเมชันอะตอนเนี้ยการวิ่งการขยับ movement อะไรต่างๆที่แบบถูกใจมากแล้วเอ่อบันไดบ้านมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่นี่ <laughs> ไม่ได้เล่น pubg นานมากไอ้บ้าเอ้ย จะหลงไปกระทั่งทางขึ้นลงเออนี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงเท้าปริศนา โอ้ bot นี่เป็นไงล่ะน้อง bot ก็ยิงให้ยับอะครับ อืมแค่นั้นแหละผมไม่สนนะว่า bot หรือไม่ bot ยิงหมดอะมันไม่มีปืนที่ดีกว่าสกายแล้วหรือไงวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงเท้าอีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจเว้ยแต่ว่านะ เอ้ยปืนนี้ก็ยังดีวะแต่อยากได้ เอ เค อ่ะไอ้กระสุนขาวนี่ไงนี่นี่เสียงเท้าเสียงเท้า มาจริงมาจัง อันนี้เป็นเสียงเดินบอทหรือเปล่า เออเสียงเดินบอทเหรอเดินอย่างเงี้ย เออเป็นไงล่ะ คือเล่นแรกๆมันก็อาจจะเจอบอทอย่างเงี้ยนะ <laughs> เอ้ยไม่มีทางเลือกให้ตายเถอะเดี๋ยวแรงสูงกว่านี้เดี๋ยวมาอัดให้ดูอีกที โอ้ย เอ เค โอ้ my goodness ให้ตายเถอะครับผม เรียบร้อยในที่สุดเราก็ได้อุ้ยไอ้เฮ้ยมามาเจอ เอ เค กันหน่อย แล้วว่าทดสอบ นี่ไง อุ้ยตัด อย่างนี้ไม่ใช่บอทนี่มันคน ไอ้ไล่ล่าเพื่อนเราหล่อมไอ้หนุ่มน้อย นี่หยุดยอมแพ้ไปเลย เฮ้ อย่ารีบบังอาจมาตามไล่ยิงเพื่อนข้าแล้วดูของซิว่ามีอะไรสะใจไหม เอาเฮ้ยชุดใหม่ โอ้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 ไม่กอดอย่าง fierce เลยครับผม เอาว่ะ ได้ชุดคนอื่นมาใส่ฟรีก็ยังดีแต่ว่า <laughs> นี่ชอบประตูมากเลยยิงแล้วมันเป็นรูอะ อย่างแหลม มันคือแบบเวอร์ชั่น พี ซี ชัดๆอืมได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าครับท่านบอทเดินมาอีกแล้วตัวหนึ่ง นี่เป็นไงล่ะน้อง Thewa ผู้ฆ่าบอทอ่าเรามาถึงในบริเวณของสคูลเรียบร้อยโอ้โหดูอะไรอยู่ใหญ่ขึ้นเนาะไม่รู้ดิหรือคิดไปเองวะคือมันไม่ได้เล่น pubg Mobile มานานนานมาอีกทีก็ pubg New State เลยอะ เออแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าเปลี่ยนไปเยอะ ถ้าเทียบกับเวอร์ชัน mobile อะ pubg Mobile ของ Tencent น่ะแต่พอ Krafton ทำเองก็งานดีเว้ยเฮ้ย จริงแม่งอยู่ไหนวะผมได้ยินเสียงตีนน่ะ ไม่รู้คนหรือบอทแต่มันวิ่งกันไวมาก นั่นนั่นนั่นเอ้ยนี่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  ไอ้นี่บอทไอ้นี่บอทยืนนิ่งแบบเนี้ย นี่ เรียบร้อยเดี๋ยวมาเอา supply ของเราก่อนดีกว่า วางไว้จุดเดิมเผื่อมีรถไงเอออันนี้คิดเผื่อไว้เลย <laughs> นึกว่าจะมีรถอยู่ แต่อาจจะไม่มีก็ช่างมันเถอะอย่างน้อยเอา supply มาทิ้งไว้แถวนี้น่าจะปลอดภัยกว่าสครูเยอะ นะครับแต่มันก็ยังเป็นจุดเตะตาอยู่ดีนะ เออ เอาเฮ้ย ใครยิงโดรนเราวะ เอาเฮ้ยประเด็นเกิดแล้วสิเฮ้ยมาดิจ้า อยู่ไหนกันเลย โอ้โหเต็มเนิน ลงไปหนึ่ง มาดิครับมาดิครับ ไอ้พวกนี้คนหมดเลยเว้ยคนหมดเลย ไม่มีคำว่าบอท เออแต่มันเดินห้าวไปหน่อยไง <laughs> นี่ลงไปอีกหนึ่ง อืมหลบมุมเดี๋ยวหยอดน้อยหน่ามาซะหน่อยเรียกว่าผลไม้ธรรมชาติ ผลไม้ธรรมชาติเฮ้ย นี่อย่าโผล่ตัวให้พี่เห็นสิครับน้องหมดตี้ วู้ฮู้ เก็บหมดอะครับสวยมากเพื่อนคือแบบครอสกันสวยสุดๆ Hello there ซ้ำไม่สุด โหแล้วแบบอย่างรวยอ่ะเฮ้ยนี่มันชุดในไอ้นี่นี่หว่าไอ้เหี้ยชุดล็อตใหม่อ่ะชุดเซ็ตใหม่ที่เอาไว้สุ่มอ่ะ โอ้โหบางคนเสียเป็นพันกว่าจะได้มันมา แต่เราก็ไม่จบเก็บเอาจากศพเขานะอืมอยู่เราซื้ออะไรมาก็มาเถอะครับเออเติมไปก็เท่านั้นน่ะยิงยับหมดอ่ะเดี๋ยวกรอกยาพาราลงคอซะหน่อยช่วงนี้เครียดจ่ายไปเลยสิบเม็ด <laughs> Let's go ไปเอา supply ดีกว่าอย่ายิงจนลืม supply ตัวเองเลยปะโถเอ้ยนี่เจอแล้วอุ๊ยกล่องสีเหลืองดำด้วย <laughs> ลืมสังเกตไอ้แค่สีมันสวยเนี่ยกล่อง supply เนี่ยกระเป๋าเต็มอ่ะอืมเอาของแต่งทิ้งแล้วกันได้ปะ ต้องได้แล้วแหละเฮ้ย อ่าโอเคเรียบร้อย let's go ไปคนละคันไปเลยเพื่อน let's go สู่การล่าฆ่าหัวดูมุม เอฟ พี พี ด้วย อย่างแหลมโดยเฉพาะชัยกับชุดใหม่แบบนี้ ที่เราไม่ได้เติมเอง <laughs> ยิงจะศพเข้ามา ใครบอกเล่นแบบ เอฟ พี พี แล้วไม่ถนัดเนี่ยอืม ผมว่าการขับรถใน เอฟ พี พี นี่แหละเป็นอะไรที่ตื่นเต้นสุดแล้วอ่ะโอ้ย ชนอีก <laughs> เงี้ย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 นี่ drift โชว์ไปที ใช้รถจี๊ปมา drift และ drift ให้จี๊ปดู เป็นไงล่ะ โอ้โห เสียง drift คือแบบโคตรมันถ้าไม่มีใครกล้านั่งกับเราด้วย เอาเอาเอาแล้วใครมันมาสะกิดเดี๋ยวเฮ้ยอูมา มาในทางของเราอะครับ ไอ้เชี่ยจะจอดนิ่มๆซะหน่อย <laughs> มาในทางของเราอะทำไมต้องมายุ่งกันด้วย อยากโดนกระสุนใช่ไหม อยากกินเม็ดกระสุนใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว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  เสียงเท้า เสียงเท้าเพื่อนเหรอโอ้โหตกใจหมดเวยเลยมันยิงผมมาจากมุมนั้นน่ะไม่รู้ตรงไหนเว้ย นี่เป็นโอ้โหฝ้าขาวฝั่งนู้นหรือเปล่า ฝั่งนู้นก่อน ไม่เห็นมีเนี่ยจากตรงไหนวะ อู้นู่นเต็มเลยโอ้มันยิงมันยิงเพื่อนเราอยู่ อือหือ Free Fire ก็เรียกว่า Free Fire แบบเนี้ยแบบฟรีจัดๆไม่มีใครเห็นเรา ดูหน่อยเพื่อน โอ้โหแล้วมันสเปรย์แบบ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ มันสเปรย์ข้ามภูเขาไม่ได้เหมือนแบบ pubg mobile อะสเปรย์แบบมันๆหรือเราอาจจะยังไม่ชินก็ไม่รู้นะ เออ เพราะระบบการยิงมันไม่เหมือนกันนะ pubg mobile กับ New State อะ แล้วแตกตื่นเข้าที่หลบกันหมด มันเข้าหลบไปไปหมดแล้วว่าแต่เล่าจะยู่กันทำไมล่ะครับผมรีบย้าย position ด่วนเลยเดี๋ยวลง ลงอะไรวะวงบีบมาเนี่ยลิ้นมันชอบพันกันใหญ่อะพอมาทำคลิปไม่ได้ทำคลิปนานแล้วมัน นะ ไอ้เหี้ยเอ้ยช่วงนี้ขึ้นแต่ไลฟ์ไงเดี๋ยวเราจะค่อยๆอ้อมไปแล้วกันนะแบบไม่ต้องเขาเรียกว่าเลี่ยงการปะทะ เออไม่ต้องไปจุดสุ่มเสี่ยงอ้อมแบบอ้อมจัดๆเลยอะแล้วค่อยกระเถิบกระเถิบไปหาเพื่อนเราเว้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย อีกหน่อยก็จะพาตัวเองตายเพราะขับรถเนี่ยถือโอกาสแวะสำรวจเลยแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วชุดแบบ มันลิงกิงกองอ่ะไม่ใช่ชุดโกโกวานะแบบมันลิงกิงกองเลยอ่ะ <laughs> เอาละ หวังว่าจะไม่มีใครมานะครับเฮ้อจะมา surprise motherfucker กันเด้อ ไม่น่ามีไม่น่ามีกินยาแบบโล่งๆไปเลย เพิ่มพลังใบ จะได้วิ่งกันยาวๆไม่มีนะ เงียบนะ ใครอยู่ก็นิ่งๆไว้อย่าโผล่มาไหนๆมันก็ใกล้จะท้ายวงแล้วผมว่าไอ ชุดมาลิงกิงกองเนี่ยไม่น่าจะเหมาะกับการไอ้นี่เท่าไหร่หรอกเว้ย เด่นเกินเดี๋ยววิ่งไปโดนขยี้ตัวแตก <laughs> ทำไมเครื่องบินมันเสียงเหมือนเครื่องบินขับไล่เลยวะแบบ สอยลงสบอตอนนี้เพื่อนเราขับรถไปโซนกันใหญ่แล้วโดนสะกิดมาด้วยครับให้ตายเถิดแต่เราต้องสโมก เพื่อให้ตัวเองเอ้ยด้านไกลไอ้เหี้ยมันโดนสะกิดจริงๆอุ้ยนี่นี่นี่ ไม่โดนสักตัวเลยหรือไรถามจริงเลยครับท่าน โอ้โห ไม่โดนแต่เลือดสาด <laughs> ทำไมยิงโดนแล้วผมตัวเองไม่โดนไอ้บ้าบอ คาดเอาไว้ว่ามันล้มเหลวแล้วก็จะไม่ผิดหวังใช่ไหม ไปย้ายที่เถอะผมว่ามันน่าจะถึงช่วงเวลาแห่งการต้องดันแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยโคตรบีบอ่ะ ทีมเราแบบอ๋ออุ้ยโอ้โหมีคาเก้าแปดเลยเหรอ ใจเย็นๆเด้อขอสงบศึกสักสามวินาทีอย่าเพิ่งมาแย่งกันอย่าเพิ่งมายิงกันเด้อพี่เบ้า เจ็บอยู่เจ็บอยู่ อุ้ย supply มันเหรอเนี่ยงั้นเอาน้อยหนาไปกินหน่อยมะ ไม่โดนต้องใช้จริงๆแล้วแหละเอาน้อยหนาไปกิน อุ้ยขอให้โดนโอ้โหมันเกือบยิงหัวผมแล้วว่ะ เฉย ไม่โดนจริงน้อยหนาของดิฉันแค่ ดันมาดิงดงแล้วบันดันดงดงแล้วบันดิงดัน โอ้โหไม่โดนเลยแม้แต่น้อยไอ้แม่ย้อยเอ้ยสเปรย์ยังไงให้คมวะคือเรายังไม่ชินยังไง อ้าว หมดทีม ได้อย่างไรโอ้โหเพื่อนเราเก็บหมด สุดยอดเลยขอรับเพี้ยนๆโอ้โห นี่เราแทบไม่ต้องทำอะไรแค่ยืนล่อแบบนิ่งๆก็พอละ เรียบร้อย หมด <laughs> เอ่อตอนนี้เราสองคนกำลังติดปัญหาอย่างเดียวเท่านั้น คือเราหาตัวท้ายไม่เจอ วิ่งกันมาเป็นสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยเหลือผมสองคนเนี่ยแล้วก็อีกคนนึงมันอยู่ไหนมัน มันปั๊มยานอกวงหรือเปล่าวะ เชี่ยคือแบบวิ่งหาแบบวนมากแรกๆก็แบบแอบนะแอบว่าแม่งจะโผล่มาหรือเปล่าแบบรอยิงฟรีๆแต่ไม่เลย ก็เลยตัดสินใจเดินอ้อมดูแต่ไม่เจอเลยแม้แต่น้อย มันอยู่ไหนกันวะเนี่ย ต้องการปั๊มยานอกวงแน่เลยอ่ะเดี๋ยวลองขับรถดูเผื่อมันจะ ออกมา surprise motherfucker ใส่เราซะหน่อย คือแบบหามานานมาก ลองขับสุ่มดูหญ้ามันจะเนียนขนาดนั้นเลยเหรอไม่จริงนะเฮ้ยเราเดินแบบ ดูทุกอนูรูขุมขนแล้วนะ ไม่โผล่จริงเว้ย เฮ้อ เหนื่อยแล้วแหละเอ้า <laughs> winner chicken เฉยเอ้าเออมันน่าจะเล่นนอกวงจริงแหละ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยโอเค โอ้โหแล้วแบบ rank เอส เอส อะครับก็ดูเอา ปรึ๊บโอ้อัพเลยปะเนี่ย ขึ้นโกอย่างภาคภูมิถ้าเป็นวาโลนี่กู อาบเลือดเอาล่ะสำหรับ pubg New State ในวันนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละครับ Good luck have fun เอาไว้เจอกันใหม่นะครับกินไก่ไปละหนึ่งก็คนมันเซียนอ่ะนะ บุย